อะไรทำให้สิงคโปร์เนี่ย มีอำนาจในการต่อรองให้เลดี้กาก้าและก่อนหน้านี้กับเทเลอร์สวิฟต์จำได้ใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถไปจัดคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ได้เพียงแค่ประเทศเดียวในเอเชีย แล้วก็แล้วเลดี้กาก้าก็ยอมเทเลอร์สวิฟต์ก็ยอมเนี่ยคือไม่ต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่สิงคโปร์ใช้ในการต่อรองในการทำให้ นักแสดงไอ้เมกะก็เรียกว่าเป็นเมกะซุปเปอร์สตาร์เลยช่วงนี้ใช่ไหมไม่ใช่เป็นซุปเปอร์ธรรมดาใช่ไหมคือเป็นอภิมหาซุปเปอร์สตาร์ของโลกเนี่ย
เออ
มาแสดงที่เดียวในสิงคโปร์แล้วก็สิงคโปร์ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการดึงคนจากทั่วทุกสารทิศในแถบนี้มาดูคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาที่สิงคโปร์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันมีมันมันก็แน่นอนก็มีการวิเคราะห์ต่างๆนานาถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าเป็นยังไง เรื่องนี้ถ้าจำได้คุณคุณแคลร์ท่านผู้ชมก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่คุณเศรษฐายังเป็นนายกอยู่ ก็ยังเหมือนบ่นๆอยู่เลยว่าทำไมประเทศไทยเราทำอย่างสิงคโปร์ไม่ได้นะครับต้องไปเรียนรู้จากสิงคโปร์แล้วในการที่จะ
อืม
จัดคอนเสิร์ตระดับแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นที่โจษจันมากนะของของของความสามารถเกี่ยวกับความสามารถของสิงคโปร์ในการทำแบบนี้ได้ ถึงขั้นมีการแซวกันเล่นๆในหมู่ ในหมู่อาเซียนด้วยกันเองว่าสิงคโปร์ทำอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะเหมือนกับว่าเอาเปรียบอาเซียนอื่นก็คือพูดง่ายคือ ผูกขาดอ่ะ <laughs> ก็คือบอกมาที่เดียวสิงคโปร์ไม่ต้องไปที่อื่นในในในอาเซียนหรือในเอเชียเลยนะครับก็ทำให้หลายประเทศมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นสิงคโปร์นะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนในบทวิเคราะห์เนี่ยหลายๆคนก็มองตรงกัน ก็คือเขามองว่าสิงคโปร์เนี่ยพร้อมในแง่ของสถานที่จัดคอนเสิร์ต หนึ่ง เลย สอง คือเรื่องของระบบการเดินทาง รถใต้ดินเขาก็ค่อนข้างสะดวกไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย ก็พร้อมที่จะจัด รายการการ การแสดงระดับโลกอย่างนี้ได้ เพราะอย่าลืมว่าคอนเสิร์ตใหญ่ระดับเนี้ย ขนของมาลงเรือกันมาเยอะมากนะคะ เป็นแบบ คือหลายเป็นสัปดาห์ล่วงหน้าเพื่อที่จะมา set up มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สถานที่มันก็ต้องใหญ่ การเดินทางต้องสะดวกอะไรเงี้ย คือแฟนคลับจะบินเข้ามา บินเข้ามาเสร็จ
อืม
ก็คือต่อรถใต้ดินไปได้เลยเข้าเมืองอะไรเงี้ย มัน
ครับ
ง่าย
อืมอืม
หลายคนก็บอกว่าได้เปรียบตรงนี้
อืม แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าในบทวิเคราะห์เนี่ย ไม่มีการพูดถึงว่ามันจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เมืองไทยเขาเรียกว่าเป็น entertainment complex หรือไม่ <laughs> ใช่ไหมครับถ้าจำได้รัฐบาลคนรัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับซึ่งรวมถึงคุณพ่อคุณทักษิณด้วยพยายามพูดตลอดเลย เหตุผลหนึ่งที่เราไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตระดับนี้ได้ก็เพราะเราไม่มี entertainment complex ที่ใหญ่พอที่จะมี ไอ้ลานแสดงคอนเสิร์ต แต่ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมีแน่นอนเขามีบ่อนคาสิโนใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันแต่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดคอนเสิร์ตเลย นะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึง เวทีแสดงที่สามารถบรรจุคนได้เป็นหมื่นๆคนนะครับแล้วสิงคโปร์ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตระดับนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift ไม่ว่าจะเป็น Coldplay ที่มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ล่าสุด Lady Gaga เนี่ย
อืม
เขาจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติ เขาไม่ได้ไปจัดที่บ่อนคาสิโนตรงไหนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ข้ออ้างของไทยที่บอกว่ามันต้องมีบ่อนคาสิโนที่มาในรูปแบบของ Entertainment Complex เท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าภาพจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ได้นะครับ จริงๆอย่างที่คุณแคลร์บอกไปมันมีมันมีปัจจัยหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ คุณเศรษฐาเองก็ก็อ้างว่าเขารู้ข้อมูลมาว่า ตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อความจริง มันมีหน่วยงานของรัฐบาลสิงคโปร์นะครับร่วมมือกับโปรโมเตอร์ในการ จ่ายเงินพิเศษเป็น incentive นะครับเป็นแรงจูงใจให้กับอย่างเช่น ในตอนนั้นพูดถึง Taylor Swift ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จ่ายให้ถึง สาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือก็ประมาณ ก็อะไรก็เกือบพันก็เกือบเกือบร้อย
เก้าสิบ เกือบร้อย
เกือบร้อยล้านบาท ต่อโชว์เลยบอกว่าเนี่ยจ่ายเงินพิเศษเลยนะ แสดงที่สิงคโปร์ที่เดียว แล้วทุกครั้งที่โชว์ในสิงคโปร์เนี่ยก็เอาไปเลย สาม ล้านเหรียญสหรัฐต่อโชว์ นอกเหนือจาก เงินเงินจากตั๋วทั้งหลาย สปอนเซอร์ทั้งหลายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถือว่านี่เป็นแรงจูงใจที่สำคัญมากที่ทำให้ Taylor Swift นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ Lady Gaga เนี่ยตัดสินใจยอมรับเงื่อนไขว่าไม่แสดงที่อื่นเลย ถ้ามาเอเชียก็ต้องมาที่สิงคโปร์ที่เดียวนะครับ
มา Exclusive แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตค่ะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าจริง ๆ แล้วสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้ถูกนะ คือมันแพงกว่าบ้านเราแน่นอน แพงกว่าเกาหลีใต้ด้วยซ้ำ
<laughs>
แต่ว่าศิลปินก็ยังเลือกที่จะไปจัดงานคอนเสิร์ตที่นั่น อย่างเงี้ยค่ะ อาก็เป็นข้อสังเกต
อดีตนายกของสิงคโปร์ลีเชียนลุงก็เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ
ค่ะ
เขาเขาบอกว่า วิธีการที่สิงคโปร์ใช้นะครับเขาก็ไม่ปฏิเสธหรือยอมรับว่ามีการจ่ายเงินพิเศษหรือเปล่านะก็บอกว่าโอ้ ทุกประเทศก็ทำกันหรอกใช่ไหมทุกประเทศก็มีพยายามจะมีดีลพิเศษนั่นแหละบางบางประเทศก็ทำแบบอย่างหนึ่งอีกประเทศก็ทำอย่างหนึ่งนะครับแต่เขาก็ไม่ไม่คิดว่าสิ่งที่สิงคโปร์ทำเนี่ยมันจะเข้าข่ายแบบไม่เป็นมิตรกับเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ <laughs> เขาก็พยายามที่จะปกป้องในสิ่งที่สิงคโปร์ใช้ในการดึง
<chuckles>
ไอ้พวกดาราดังทั้งหลายมาสิงคโปร์เพราะเป้าหมายสำคัญของสิงคโปร์ตอนนี้ก็คือต้องการเป็นศูนย์กลางของบันเทิงในเอเชียเลยนะ มันไม่ใช่แค่แสดงคอนเสิร์ตเป็นครั้งคราวอย่างเดียวก็มี
ค่ะ
master plan มีแผนใหญ่เลย ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นมาคอนเสิร์ตที่จัดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของความพยายามละของรัฐบาลสิงคโปร์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องร่วมกับภาคเอกชน ในการทำให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของแหล่งบันเทิง การแสดงระดับโลกทั้งหลายเนี่ย สิงคโปร์ต้องการที่จะอยู่ที่นั่นเลยนะครับ
อืม ใช่ มันคือธุรกิจค่ะ เขาก็ต้องไปทางนั้นแหละ
อ่า
เพราะว่าประเทศเล็กนิดเดียวปลูกอะไรก็ไม่ได้
ใช่
ไอ้สินแร่อะไรก็ขุดไม่ได้
อืม
ไม่มี ก็เลย ก็ ก็ต้องไปเวย์
ไม่ไม่ใช่
นี้ ใช่ สำหรับสิงคโปร์เนี่ยแหละเป็นกลยุทธ์
อืมใช่ครับ อืม
แต่เก่ง เป็น <chuckles> เป็นคนที่มองไกล
<laughs>
เรียกว่ามองไกลมากคุณผู้ชม